ในไม่ช้าจิตใจของเธอก็เริ่มสับสน และเธอก็เริ่มเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้น ค่ำคืนเดียวกันนั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีคนจอดรถหน้าสะพาน มีผู้หญิงผมสีบลอนด์คนหนึ่งออกจากรถ แล้วก็โยนถุงพลาสติกสีดำหนักๆลงแม่น้ำซึ่งดูเหมือนว่าจะมีศพอยู่ข้างในนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เคที่ก็ย้ายเข้ามาในบ้านริมทะเลสาบ และเธอก็เตรียมตัวเข้าโรงเรียนแพทย์ ในขณะที่เดวิดยังคงอยู่ที่นิวยอร์กอยู่นะครับ พวกเขาเจอกันแค่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้นนะครับ และดูเหมือนว่าทั้งคู่เริ่มจะห่างกัน และการแต่งงานของทั้งคู่กำลังจะพังทลายในไม่ช้า อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่อยู่ที่บ้านริมทะเลสาบ เดวิดก็ได้ตรวจดูจดหมาย และก็พบว่าเคที่ได้รับการตอบรับเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยแพทย์แล้ว แทนที่เขาจะดีใจกับเธอนะครับ แต่เขากลับโกรธมากๆ และก็ลงไประบายความโกรธโดยว่ายน้ำในทะเลสาบ ในไม่ช้าเคที่ก็มาถึงนะครับ และเธอก็รู้สึกตื่นเต้นกับเธอได้เข้าเรียนวิทยาลัยแพทย์ แต่เมื่อเธอพยายามบอกข่าวนี้ให้กับเดวิดนะครับ เขากลับไม่แสดงความตื่นเต้นกับเธอเลย ในฉากต่อไปนะครับ ครอบครัวของเคที่จัดงานปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลองการที่เธอได้เข้าเรียนวิทยาลัยแพทย์ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากๆ และก็สนุกสนานนะครับ แต่เดวิดกลับดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเลย ในที่สุดเดวิดก็เข้ามาหาเธอนะครับ และก็เสนอว่าทั้งคู่เนี่ยควรจะกลับได้แล้ว เคที่ตกใจกับคำพูดนี้มากนะครับ และเธอก็อธิบายว่าเธอต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวสักพักหนึ่งก่อน เดวิดบอกกับเธอว่าจะรอเธออยู่ในรถนะ แต่เวลาก็ผ่านไปสักพักนะครับ เดวิดเห็นว่าเธอเนี่ยไม่ยอมออกมาสักที เดวิดรู้สึกโกรธมากและตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในและลากเธอออกไปอย่างรุนแรง เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเราเห็นว่าเคที่เก็บข้าวของแล้วกำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้าน เธอตัดสินใจหย่าร้างกับเดวิดนะครับ แต่เดวิดก็เตือนเธอว่าถ้าเธอจากไปแล้วก็ เขาจะไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้อีกต่อไป เพราะว่าเธอกำลังเรียนแพทย์นะครับ เธอไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเทอมแน่นอน เขาขอร้องให้เธอใจเย็นๆ แล้วก็พิจารณาการตัดสินใจของเธออีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับ รู้สึกเหมือนกับว่าเคที่เนี่ยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องอยู่กับเขา ในวันรุ่งขึ้นนะครับ เคที่กำลังรับประทานอาหารกับลอเรน และก็ระบายความในใจของเธอให้กับลอเรนฟัง ทันใดนั้นนะครับ พนักงานเสิร์ฟก็แจ้งเคที่ว่าบัตรเครดิตของเธอถูกปฏิเสธ เรื่องนี้ทำให้เคที่ตกใจและอับอายมาก แต่โชคดีนะครับที่ลอเรนเป็นคนรับผิดชอบต่อค่าใช้จ่ายในมื้อนี้ และต่อมาทั้งสองก็ตัดสินใจไปพบทนายความนะครับ เคที่อธิบายว่าเธอต้องการหย่าร้างกับสามีต้องทำยังไง และเธอก็ต้องการเงินส่วนหนึ่งของสามีเพื่อใช้จ่ายค่าเล่าเรียนทางการแพทย์ด้วย ทนายความก็แนะนำให้เธอทราบว่าเดวิดเนี่ยจะเป็นผู้รับผลประโยชน์จากกองทุนทั้งหมดของครอบครัว ซึ่งเธอจะไม่ได้แม้แต่บาทเดียว และเคที่จะเข้าถึงเงินเหล่านั้นได้ก็ต่อเมื่อเธอแต่งงานกับเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น แต่ถึงแม้เธอแต่งงานกับเขาเนี่ยหย่ากันเธอก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเดวิดก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ทนายความได้เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวที่ร่ำรวยมักจะทำแบบนี้ เพื่อปกป้องตัวเองจากการหย่าร้างที่อาจจะเกิดขึ้น และเธอก็ถูกแนะ